เรื่องนี้สำคัญมากนะ หลักๆแล้วเนี่ย เรามีประเด็นเรื่องนี้มาในตั้งแต่2 ปีที่แล้วนะครับที่เราเคยทำ กฎหมายหลายส่วนค่อนข้างที่จะแยกส่วนพอสมควรนะครับตอนนี้เราผลักดันเรื่องพรบตั๋วร่วมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราพร้อมที่จะใช้ต่อนะครับ
อา ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนาะการตั้งราคาเนี่ยเนื่องจากว่าตัวรถไฟฟ้าเองเนี่ยรัฐบาลจริงลงทุนเยอะนะ
อืม
แต่เอกชนที่ได้รับสัมปทานเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งสัก 20% เนี่ยก็เป็นคนกำหนดราคาให้เขาอยู่ได้นะทีนี้สิ่งสำคัญคือบางสายขาดทุนบางสายได้กำไรนะเรื่องนี้รัฐบาลต้องเจรจาเพื่อที่จะดึงทุกอย่างเนี่ยกลับมาที่เดิม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และเราสามารถที่จะใช้การลงทุนภาคเอกชนโดยไม่กระเทือนเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณแผ่นดิน
อา
เพื่อทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา
ค่ะ
balance ทำให้เกิด20 บาทตลอดสายนะครับเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าหากรัฐบาลไม่รวบมาแล้วมีการเจรจาพูดคุยเนี่ยเรื่องนี้เกิดขึ้นไม่ได้พอราคาแพงสักนิดนึงคนก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้ละ
ค่ะ
พอคนใช้งานไม่ได้ เอกชนก็ขาดทุนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการเจรจาโดยภาพรวมว่าแน่นอนวันนี้ราคาลดลง
ค่ะ
แต่เราจะทำให้คนเนี่ยใช้งานเรื่องนี้เยอะขึ้น
อืม
พอใช้งานเยอะขึ้นในจุดสถานีรถไฟฟ้าก็เกิดเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็จะจับจ่ายใช้สอยยืนรอต่างๆร้านค้าก็มองว่าโอ้ถ้าเกิดคนมาขึ้นขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขามาตั้งร้านตรงนี้ดีกว่าเศรษฐกิจดีขึ้นนักท่องเที่ยวก็มาเพราะว่าสามารถเดินทางได้ง่ายเห็นไหมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกี่ยวกันหมดเลย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แค่เรื่องรถไฟฟ้าก็คือเรื่องเศรษฐกิจก็คือเรื่องความมั่นคงใช่ไหม
ค่ะ ทีนี้อาจารย์คะ